โอ้ยเนาะ
แขกมีก็แขกก็มีออกมา
หนูไม่มีเตี้ยเดี๋ยวกันกา ตำรวจยัดเห็นละ
ไปเลยเด้อ
นี่ นี่ละเจอละเจอละ
ไปดิอ่ะยอมแล้วอ่ะ
โอเค ในถุงเท้า
นี่มันก็แขกถอดทั้งอย่างถอดมันทั้งคู่เลยถอดสองข้างเลยแขก
อ่ะ
ถอดสองข้างเลย
พอดูจิมอ่ะ
เกมจบละ
มีเจ้า